ลุงครับ คุณ คิดไม่ออกบอกไม่ถูก ถามลุงดีกว่า <laughs> ปรึกษาลุงดีกว่าให้ลุงช่วยดีกว่า เข้าใจลุงเข้าใจได้ทั้งนั้นแหละครับลุงครับขอวิธีแก้ ไม่ให้นั่งหลังค่อมหน่อยได้ไหมครับ ไอ้หลังนั่งนะนะ ใครมันจะไปนั่งตัวตรงตั้งฉากได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงมันเป็นไปไม่ได้หรอก โอเคไหม มันก็ค่อมบ้างตรงบ้างหงายบ้างแหงนบ้างโอเคไหมครับอยู่ที่ว่าเรา จะทำอะไรอยู่ในเวลานั้น ใช่ไหมครับถ้าหากว่าเป็นการอ่านหนังสืออย่างเงี้ย มันก็อยู่ในท่าเนี้ยอย่างเงี้ยเหรอ มันได้กี่น้ำมะเนี่ยมันไม่ใช่มันก็อย่างนี้แหละครับประมาณสัก กี่องศาว่าไป ส่วนหลังค่อมจริงๆเนี่ยยังไงลุงก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับการนั่งทั่วๆไปแหละครับ นะ หลังค่อมนะหลังค่อมนะ มันเป็นโครงสร้างที่มาจากบรรพบุรุษก็มีส่วนร่วมครับท่าน นะโอเคไหม สังเกตให้ดีครอบครัวไหนปู่ย่าตาหลังค่อมลูกหลานหลนต่อมาก็จะไม่มากก็น้อยประมาณนะครับ ส่วนทางฝั่งลุงนะญาติโกโหติกาลุงไม่เคยมีใครหลังคว่ำหลังคร่อม ทั้งๆที่มีอายุมากมายก่ายกองเพราะฉะนั้นมาจาก บรรพบุรุษส่วนหนึ่งแล้วก็มากด้วยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซ้ำไปกรณีเพราะฉะนั้นอย่าไปโทษนั่งโอเคไหมมีแต่เขาว่าเพราะเธอนั่งนู่นนี่สารพัดต้องนั่งให้มีสรีระนู่นนี่โอ้สารพัดร้อยแปด พอ เราเอาตรงนี้ดีกว่า พลังงานบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ช่วยกันดีกว่าโอเคนะครับเพราะฉะนั้นฟังให้ดีครับสูดหายใจเข้าไปลึกๆแล้วนานๆแค่นี้เองครับไม่ต้องอะไรให้ความร้อนภายร่างกายเรามันเกิดขึ้น เมื่อเกิดปุ๊บความร้อนมันจะไปแชร์เองนะฮะแชร์สรีระต่างๆให้มันลงตัวได้สมส่วนมันจะป้องกันมันเองครับผมโอเคนะจับหลักนี้ให้ได้ทำตามแล้วก็ฟังเสียงด้วยนะครับคุณคิดไม่ออกบอกไม่ถูกปรึกษาลุง ลุงพาทำโอเคนะไป เห็นไหม แค่นี้ก็หายปวดหลังเบาหลังด้วยครับใช่ไม่ใช่ งั้นพอแล้วต่อไปทิ้งไปไกลหลังคร่อมไม่ใช่เรา มันเป็นเขา จบเนาะ โอเคครับยินดีด้วยครับที่ได้ ใช้ acting นี้ร่วมกัน โอเคครับ
เพื่อนๆครับอยากให้